สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะการดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะวันนี้เราจะมาดูดวงความรักคนในความลับนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะประจำเดือนมิถุนายน2568นะคะเรามาเริ่มต้นที่พลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ3เหรียญ Justice 2ถ้วยค่ะ King of Pentacles 5ดาบ The World ค่ะ Nine of Cups นะคะ Nine of Swords 8ดาบค่ะและ The Hanged Man นะคะโอเคค่ะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะพลังงานของคุณในช่วงเดือนนี้เนาะก็เหมือนที่ผ่านมาก็วนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์แบบเรา3คนเนาะพยายามที่จะตัดสินใจทำอะไรให้มันแบบเหมือนอยากหลุดพ้นอะแต่ก็ไม่หลุดพ้นสุดท้ายแล้วไม่ว่าผิดหรือถูกคุณพร้อมที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนที่ถูกใจเขาเป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทยเขาเป็นคนที่คุณแบบรักเขามากอะเหมือนในความสัมพันธ์เนี้ยเขาเป็นคนที่เข้ามาตอบโจทย์คุณในหลายๆด้านเขาเป็นคนที่เข้ามาแล้วมันเหมือนกับทำให้คุณใจอ่อนอะในช่วงเดือนนี้ด้วยพลังงานแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องราวที่จะมีปัญหามีประเด็นกันเรื่องราวที่จะทำให้ทะเลาะกันได้ง่ายๆค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้เขาเรียกเดินทางร่วมกันหรือว่ามีทริปกระชับความสัมพันธ์ร่วมกันนะคะในความสัมพันธ์ในช่วงนี้อย่างที่บอกค่ะว่าระมัดระวังเรื่องการทะเลาะกันแล้วก็ให้ระมัดระวังเนอะเพราะว่าตัวคุณเองวุ่นวายใจอยู่กับความหวั่นใจอะค่ะกลัวว่าเขาจะไปมีคนอื่นอีกกลัวว่าคนอื่นจะมาชอบเขาอีกหรือว่ากลัวความเจ้าชู้ของเขากลัวว่าเขาจะไม่ได้หยุดอยู่ที่แค่คุณนะคะในตรงนี้เป็นความหวั่นใจที่ตัวชาวธาตุไฟยังกลัวอยู่เนาะเขาเป็นคนที่พลังงานเขายังไม่นิ่งพลังงานเขาเหมือนยังบริหารเสน่ห์อยู่แต่ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแล้วคุณกับเขาคุณผูกพันอะใจคุณผูกพันกับเขาไม่สามารถที่จะถอนตัวออกมาได้ง่ายๆอะค่ะแต่คุณก็รู้นะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่สามารถที่จะชัดเจนได้หรือไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มัน เปิดเผยได้หรือทำอะไรให้มันดีกว่านี้ได้อะค่ะ เหมือนก็พยายามอยู่ในจุดของตัวเองพยายามอยู่ใน safe zone เนาะ แต่ก็มีเรื่องที่จะเข้ามาให้คุณ คิดเยอะคิดมาก ในหลายๆครั้งค่ะ ที่อยู่คนเดียวก็พยายามทบทวนตัวเองเนาะ ว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าด้วย ปัญหาระหว่างคุณกับเขาอะ ด้วยหลักๆแล้วก็มีเรื่องของความหึงหวงเนี่ยเข้ามา แล้วก็ความหวาดระแวงเข้ามา ก็ อย่างที่บอกนะคะ ในช่วงเดือนนี้ให้ระมัดระวังเรื่องราวที่จะมีประเด็นกันได้ง่ายๆอะค่ะ นี่ก็เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟในช่วงเดือนนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดจริงจังกับคุณไหมเอ่ย สามไม้ค่ะ สี่ดาบ Eight of Wands เนาะ Judgment และ 9เหรียญ ถามว่าเขาจริงจังกับคุณไหม เขาก็รู้สึกดีกับคุณ แล้วก็อยากจริงจังกับคุณนะ ในหลายๆครั้งเขาก็พยายามคิดหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้ พยายามที่จะ เหมือน ทบทวนตัวเองอะว่ากล้าพอไหมที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างบางสิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นไปได้ แต่เขาก็เหมือนไม่ได้เข้มแข็งพอขนาดนั้น หรือว่าใจไม่ได้เด็ดเดี่ยวพอขนาดนั้นเนาะ แต่ก็พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ที่จะทำให้แบบหาเวลาให้กับคุณดูแล take care คุณเท่าที่เขาจะทำได้นะ ในตรงนี้เขาก็แคร์คุณนะ เขาคิดถึงคุณ แต่ในหลายๆครั้งก็เขาอาจจะไม่มีเวลาพอที่จะว่าสามารถที่จะใช้เวลาอยู่ร่วมกันได้มากกว่านี้ จริงๆแล้วเขาก็อยากเริ่มต้นกับคุณแบบจริงจัง แต่ว่ามันก็ อย่างที่บอกค่ะ ไม่สามารถจะทำได้เนาะ เนี่ยเพราะใจเขา มีคนสองคนอยู่ในใจค่ะ มันไม่ได้ตัดใครเลย แต่ก็อยากที่จะเดินหน้าสานความสัมพันธ์นี้กับคุณนะ ทั้งที่ก็รู้ว่ามันเหมือน มันไม่ได้ happy ending 100% หรือว่ามันอาจจะมีความผิดหวังรออยู่ข้างหน้า แต่ขอแค่วันเนี้ยมีคุณอยู่ข้างๆ แล้วยัง ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน เขาก็รู้สึกดีแล้วค่ะ Queen of Wands Queen of Wands เนาะ สองถ้วยเนี่ย คุณก็เป็นคนที่เหมือน เข้ามาตอบโจทย์ในหลายๆด้านสำหรับเขาอะ ถึงจะผิดยังไงเขาก็เหมือนสุดท้ายแล้วมัน ไม่สามารถจะยับยั้งชั่งใจได้ เขารู้สึกดีกับคุณ แล้วยังเขาเรียกอะไรในหลายๆครั้งเขาอยากที่จะไปต่อคุณแบบจริงจัง แต่ก็ไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนแบบโดยปัจจุบันทันด่วนได้อะค่ะ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าคู่ที่มีปัญหากันอยู่จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย The Chariot ค่ะ 7ถ้วย Strength 4ไม้นะคะ 2เหรียญตัดกันไม่ขาดเนาะยังไงแล้วมัน โกรธกันไปเงียบกันไปค่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวใจอ่อน สุดท้ายแล้วเขาก็ยังวนเวียนอยู่ข้างๆคุณเนี่ยแหละค่ะ สุดท้ายแล้วใจไม่เข้มแข็งพอตัดเขาไม่ได้เนาะ3ไม้ค่ะ8เหรียญ Justice The World ไม่หลุดพ้นนะคะในตรงนี้ไม่หลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้เนาะ8ถ้วย แต่ก็มันก็ไม่ได้สมหวัง ก็คงยังวนเวียนอยู่ข้างๆกันนี่แหละค่ะไม่ไปไหนเนาะ เดี๋ยวหายโกรธหายงอนก็ กลับไปรีเทิร์นคืนดีค่ะในตรงนี้เนาะเดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาขอเคลียร์ใจขอโอกาส กลับเข้ามาง้อค่ะ ในหลายๆคู่เนาะที่ อาจจะ รอการติดต่อกลับมาจากเขาบอกเลยว่าในช่วงเดือนนี้เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาเนาะความสัมพันธ์มันยังเป็นแบบ2เหรียญอยู่ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ แต่ก็การกลับมาของเขาถามว่า คุณรู้สึกดีไหมรู้สึกดีที่ยังมีเขาอยู่อะแต่พอสุดท้ายแล้วมันก็วนเวียนอยู่ในปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆอะค่ะ โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ6ถ้วย8เหรียญนะคะ7เหรียญ The Tower The Fool 5เหรียญค่ะ Queen of Wands 9ดาบ9ไม้และ Death โอเคค่ะสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะชาวธาตุไฟเนาะ ในตรงนี้ค่ะก็ให้ระมัดระวังแล้วกันนะความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ถามว่า มันดีไหมมันก็ดีในระดับที่ตัวคุณเองรับได้แต่ในหลายๆเรื่องค่ะเวลาคุณอยู่คนเดียวคุณคิดคนทบทวนความสัมพันธ์นะว่าจะยังไงต่อจะพอแค่นี้จะอยู่ต่อหรือว่ายังไงตรงนี้มันเหมือนกับว่า มันยังตัดสินใจไม่ได้เพราะว่าอ๋อใจไม่เข้มแข็งพอยังรักเขาอยู่ยังมั่นคงกับเขาอยู่อ่ะบางทีบางครั้งอะค่ะในหลายๆคู่ห่างกันไปก็ไม่ได้คิดที่จะถอดใจนะยังมีการโหยหายังมีความคิดถึงยังมีแบบการเฝ้ารอการกลับมาของเขา ในตรงนี้ค่ะให้ระมัดระวังเนาะจะเจอปัญหาเรื่องราวที่ทำให้คุณกับเขาอาจจะมีการบอกเลิกบอกยุติความสัมพันธ์หรืออาจจะเกิดเรื่องเกิดปัญหาที่ เขาเรียกอะไรมันเหมือนอาจจะโป๊ะแตกอาจจะมีการ จับได้ถ้าใครที่ยังอยู่แบบคนในความลับแบบ เรียบๆเงียบๆมาตลอดอะค่ะ ก็ให้ระมัดระวังเนาะแนวโน้มความสัมพันธ์ คุณกับเขาอาจจะเจอปัญหาเจอประเด็นที่แบบว่าจับได้โป๊ะแตกเนาะแล้วทำให้เกิด เหตุการณ์ที่คุณกับเขาจะต้องห่างกันมีการบอกเลิกบอกยุติความสัมพันธ์ หรือในหลายๆคู่ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณกับเขาทะเลาะกันแล้วมันเหมือนเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องราวที่มันใช้อารมณ์ในการตัดสินใจก็ มีการบอกเลิกบอกลากันไป move on กันไปอะค่ะ แต่ก็บอกเลยว่าสุดท้ายแล้ว ตัวชาวธาตุไฟนี่แหละที่ไม่เข้มแข็งพอนะ ตัดเขาไม่ได้ยังคงรอเขายังคงเฝ้ารอการกลับมาของเขา แต่ก็ค่ะ ในตรงนี้มันเหมือนกับว่า เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนมันสุดมือเอื้อมแค่ไหนคุณก็พยายามที่จะรั้งไว้อะ ในตรงนี้ต้องยอมรับค่ะว่าถึง บางทีบางครั้งภายนอกอาจจะดูเข้มแข็งเนาะแต่ภายในใจของคุณมันหวั่นไหวแล้วมันก็อ่อนไหวอะค่ะ พอเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นหรือเวลาที่ เขาเงียบไปอะตัวคุณเองก็หวั่นไหวละกลัวเขาจะไม่กลับมากลัวที่จะเสียเขาไปอะ ลึกๆก็อยากที่จะเคลียร์ปัญหาทุกอย่างให้จบไป แต่พอมันเกิดขึ้นจริงตัวคุณเองก็ มันเหมือนใจไม่เข้มแข็งพอ มันยังไม่สามารถที่จะตัดเขาได้อะยังเฝ้ารอการกลับมาของเขา สุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรเอ่ย 8ไม้ค่ะ The Hermit The Empress 7ไม้ค่ะ Eight of Swords และ 10 ดาบ ค่ะ ก็บอกเลยเนาะถึงจะมีการ move on กันไป เลิกกันไป ตัดจบกันไป สุดท้ายแล้วมัน ได้กลับมา return คืนดี สุดท้ายแล้วกลับมาดีลกันใหม่ แต่ว่าไม่ราบรื่น เราก็อาจจะเหมือนกับ เรื่องของเวลาที่อาจจะเจอกันน้อยลง หรือเขามีเวลาให้คุณ มันเหมือนมันไม่สามารถที่จะปลีกตัวได้อะ มันจะรู้สึกกดดัน รู้สึกเครียด แต่ก็ยัง ตัดสินใจที่จะไปต่ออยู่อะค่ะ มันเขาเรียกอะไรอะไรที่มันไม่เคยเกิด มันจะเกิดเนาะสำหรับชาวธาตุไฟ ก็ให้ระมัดระวังอะค่ะ ถ้าตราบใดที่ยังอยู่ใน safe zone ก็ถือว่า ยังคงไปต่อได้ ถ้ามันหลุดพ้นจาก safe zone ไปเมื่อไหร่จะมีปัญหาจะมีประเด็นกันนะในตรงนี้ แต่ก็ยังคงยังไม่ตัดยังไม่ขาด เงียบกันไปห่างกันไปสุดท้ายก็มีการกลับมาที่จะ เริ่มต้นกันใหม่ มีการกลับมาที่จะสานความสัมพันธ์กันใหม่อะค่ะ ยังไม่สามารถที่จะพาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุไฟเนาะคนในความลับนะ มิกะก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ